กราบสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับผมไว้กับเกม Bossy Ball สี่กันใน อี พี ที่สองแล้วผม อ่ะ สำหรับในวันนี้ผมก็เอาสมุดทองมาใช้ด้วยผมอ่ะ <coughs> แต่วันนี้ผมอย่างที่บอกแล้วว่า ว่าเรามีเซอร์ไพรส์ผมไม่รู้ว่า มันเหมือนเป็นบั๊กนะผมแต่แบบ บั๊กไอตัวเนี้ย ตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะผม ตอนด่านที่สิบห้า <coughs> หรือไม่รู้เขาแก้ไปยังอ่ะ มาถึงกูก็โดนเลย โอเค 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 อย่าใจร้อน อย่าอะไรทั้งนั้น <laughs> จากสี่อันเหลือสามอัน ยากกว่าเดิมอีก อ่ะ ไม่ทันอะไร ผมก็จะบรรลัยละ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้บัล ความไม่บรรลัย <laughs> ความไม่บรรลัยมันจะอยู่ด่านที่สิบห้านะผม ก็คือทุกๆด่านสุดท้าย ของ แชปเตอร์ ของแบบ โอ้โห เดี๋ยว แบบมีบอสผมตอนท้ายๆเกิด สู้กับบอส อ้ายเกือบโดน ยังไม่ทันผ่านเลย อ่า รีบผ่านแล้วกันละกัน โอเค อ่ะฮะ ยังไงจ้า โอเคครับผม ดับเบิลครั้ง สองครั้ง ไต่ไม่ได้ด้วย ป้องกัน ป้องกันในนี่อย่างดีเลย เกือบไม่ทัน อุ้ยสองนาทีละ เฮ้ยเละ เอากล่องกลับมา แล้วก็ค่อยๆไป Hurry up bro ไอ้นี่ อืม อย่าดันกล่อง ไม่งั้นจะ เป็นแบบนี้ ปิดไปเลย เพลง ลิขสิทธิ์หรือเปล่า ลิขสิทธิ์หรือเปล่าบ่ฮู้ โอเคนะ เฮ้ย หลังๆนี่ตียาวนะ แบบ ทำที่ทำอย่างนี้เพราะว่า เผื่อมันจะแบบ มีแบบว่า เออ แบบ กระโดดแบบไอ เดี๋ยวนะ กระโดด เออ ไม่สูง แล้ว ก็จะแบบ ทำให้ตีไวขึ้น โอเคนะ มินิบอมมาอีกแล้ว เกือบเรียกชื่ออื่น Cluster bomb ที่ไม่ใช่ cluster bomb พอแล้ว คนเล่นบอลลูนทีดีก็อย่างเงี้ย โอ้ my <laughs> อันนี้มันเสียเวลา อันนี้มันเสียเวลาถึงขั้นเฮ้ย ดาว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 ไม่ต้องเก็บแม่งละ ไม่ต้องเก็บนะครับ Goodbye ไอตัวทำไอตัวทำให้ข้าเสียเวลา เพลงก็ นึกถึงมวยเจ็ดเลย เกมอะไร ไม่รู้ <laughs> โอเค อือฮึอือฮึอ่ะ โอ้ โอเค นี่ เปิดสวิตช์เฮ้ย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 อยู่ใกล้ๆจากสวิตช์ให้ดี นี่แม็กสี่นาทีนะเนี่ย ฮะ อย่าบอกนะว่าจะเซอร์ไพรส์จนปิด ปิดเสียง <laughs> อย่าบอกนะว่าจะได้เซอร์ไพรส์ตอนท้ายคลิปโถ่ยไม่ไม่ไม่เราไม่ท้าย โอ้ my god โอ้โอ้โอ้กระโดดฮะ <laughs> ไม่ถึง ชิป โน <laughs> restart ใหม่เลยปิดเสียงครับผมปิดเสียง restart แล้วก็รีบไปแบบ Sonic Sonic Speed มาตายเฮ้ย ไม่ยอม ไม่ยอม กระโดดเฮ้ย โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะแล้วก็ตายเฮ้ยไม่รู้ปิดไปก่อน เอ๊ะให้กูตัดใช่ไหม Lady
กับหนังสือที่ทำทั้งหมด ให้เอามาส่ง
เอาอีกแล้วใช่ไหม
ก็เอามาส่ง
เออ
คนไหนเรียนวิทย์คณิตก็
ถ้าเผลอไปชนนี่จบเลย
อันนี้คือเข้าไปส่วนตัวส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับในไลน์
โอ้ยแล้วกูจะกดอยู่ทำไมเนี่ย
รำคาญไม่อยากเข้าไป
เป็นแล้วก็
พอเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ถามยืดยาว
เอาเพลงเพลงเพลง เพลงติดเล็กอาซิดแน่นอน
แค่เขาบอกใส่ชุดอะไรยังถามอยู่นั่นแหละตารางสองเขาก็ขึ้น
เฮ้ยกูต้อง โอ้ย เหลือสองชีวิตสุดท้าย
อาจารย์คณิตนาฏศิลป์ดนตรีโอ้โห
อืม
สองเจอเจอกัน สองชั่วโมงเลยครับ
มาครับผม วิถีทั่วไป เปลี่ยนจากสองเป็นห้าเป็นไงล่ะ เตรียมตัวสู้บอส
คมกับสถานศึกษา
ไม่รู้เซอร์ไพรส์จะโดนแก้ไปแล้วหรือเปล่านะ
มีการใส่ตาราง
ขอให้อย่าแก้ก็พอ
พื้นฐาน ภาษาไทย
ตา
โอ้โห
ตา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 
วัน ภาษาไทย
ตาตาตากูตายไม่ตาย
สุด
ตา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  ตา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  ตาตา อุ้ยเกือบ เกือบตายได้ เกือบได้ไปนี่ ใหม่แล้วไม่ล่ะ
ประวัติลูกเสือ ไม่ใส่ได้ไหม
โจ้
เสือเนี่ย
เออ ตาตาตาโอ้ my god หน้ากากที่แล้วคือ เอาหนามมาแทนอ๋อ โอ้โห
ใส่ได้พอดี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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
ไหนก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้ตรง
no dead no dead no dead yes
กระดุมไม่
มาละ
ไม่ถึงกับเด็กวิทยาลัย
ตัดสินมันอยู่ที่โว้นี่ไง นี่ไง
นี่
นี่ไง สะพายยังไม่โดนแก้ เดี๋ยวนะ
กายบริหาร
เดี๋ยวนะ อุ๊ย โดนระเบิดแต่ตายไป นี่ครับผม เซอร์ไพรส์ที่ผมบอก
ขนาด
<laughs>
เสื้อมันนั่งว่ายืดแล้วนะ
ฉันจะเหยียบแกให้เละเลย
ขวาก็ไม่ได้ ไปหน้าอย่างเดียว
<laughs> ฮะ กระโดดไปได้ สองดัง
เสื้อมารัดก็
เฮ้ย ตัวระเบิดก็ผมว่าตายอยู่ดี
อย่างเดียว
นี่ครับผม Invisible แล้ว Invisible เกือบ ไม่รู้ตายหรือเปล่า แต่ไม่โดนจะดีกว่า ตอนนี้ผม เลือดก็เท่ากันแล้ว เอ้ย อุ้ย โอเค โดนทุก โดนทุก ไอ้นี่เลย โดนทุกดอกเลย นี่ครับผม เล่นตัวใหญ่ ตาย ไม่ ไม่แบบ ไม่ตายด้วย อ้ากูตายเรียบร้อย อ้าว ฮะ What the คุณผู้ชมครับ อยู่ดีๆผมก็เสียเลือด <laughs> เสียเลือดเฉยเลย โอเคนะผมสรุปคือ มา มากระโดดแค่ เอ้ย สองเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วเลือด กระโดดข้ามไปก่อน ไม่ใช่ว่าแบบ เสร็จด่านป๊อปปุ๊บ มันจะตัวใหญ่อย่างนี้ถาวรเลยไง ไม่เอานะ สาคาถาข้าพเจ้ามาครับผม ขอให้ผมอย่าตายก็พอครับ
อ่านแล้ววันนี้มันไม่เด้งว่าอ่านแล้ว
ผมจะทอดทิ้งคุณเลยนะ Yes
เข้ามาหาเขาเลย
โอ้ ผ่านแล้ว
มาเนี่ยเอาเพิ่งมา เจ้าตัว เจ้าตัวอ่านนานแล้วแต่คำว่า
อ่ะอีก อีกสักด่านนะผม
มันภาษาไทยมันเพิ่งขึ้นมา
โอเค กลับไปเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมละ
เอออาจารย์ก็เพิ่งมาเนี่ย
โอเค รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงน้อง ถ้าน้องมานี่กู กูได้ทำใหม่เลยนะ
เธอนะมันเด้งมาช้า
โอเค เป็นลูกปลา ลูกบอลไอ้นี่ ลาวาเหรอ มันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะผม ต้องระวัง
ก็ลองดูว่ามันเด้งยังไง
<coughs> มี มัง มีสิทธิ์แบบว่า พอมันเลี้ยวแบบ เลี้ยวไปซ้ายเราไม่รู้ว่ามันจะ มันจะไปทางไหนเนาะ โอเค โอ้ย What เว้ย <laughs> ขอไม่ใช้ อ้าว แล้วปาก ปาก ปาก เฮ้ย What ดูปากผมอะ <laughs> ไอ้ยปาก ปาก เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอเค อย่าปักสิจ๊ะ โธ่ อึ๊บ อุ้ย เหลือ อย่าตาย โอเค อ่ะ ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนว่าจะมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้า บาย สวัสดีครับ